ชื่อปอยนะคะณัฐณิชาอัครดำรงเดชค่ะ ปอยรู้สึกว่าหน้าปอยมันไม่กระชับ รู้สึกว่าตรงแก้มช่วงแก้มอ่ะมันแบบว่ามีความที่แบบใหญ่นิดนึงเวลาถ่ายรูปออกมายิ้มออกมาจะมีแบบกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบบวมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปถามคนอื่นที่เจอมาอย่างเงี้ยว่าทำไมหน้าเล็กจังมาทำอะไรมาบอกว่าเนี่ยทำ Ulthera มาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า คิดว่ามาทำแล้วเดี๋ยวจะได้หน้าเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออได้ข่าวว่าปอยกำลังจะแต่งงานเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยแบบมีการเตรียมตัวนิดหน่อย
อันนี้คือแบบเป็นหนึ่งเหตุผลเลยเพราะว่ากลัวว่าพอแบบไปถ่ายรูปแต่งงานแล้วแบบวันงานถ่ายรูปออกมาเพราะคนถ่ายเอาเยอะมากแล้วแบบถ่ายจากหลายมุมมากก็กลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบหน้าบานๆออกมาก็เลยทำดีกว่า
อ่าเตรียมตัวไว้ก่อน
ใช่เตรียมตัวเพื่อความสวยของวันนั้นค่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนปอยอ่ะที่ทำเขาทำที่นี่เขาก็แนะนำมาว่าทำที่นี่สิที่นี่ดี
โอเคได้ อืม
หลังทำรู้สึกว่ากรอบหน้าที่แบบว่ามันเคยแบบไม่ชัดอ่ะมันรู้สึกมันชัดขึ้นมันกระชับมันรู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกว่าผิวมันดูแบบยกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงช่วงแบบกรอบหน้า ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากทำ Ulthera ให้หน้าดูเล็กยกกระชับนะคะติดต่อที่ pongsakclinic ได้เลยนะคะ